ครับวันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ วันนี้จะมา ทำโฮโอนะครับโฮโอเพิ่งอัปเดตมา วันนี้ เราจะมาทำเปิดคุณสมบัติที่สามนะครับเราจะมาเลือกกันว่าเราจะทำอันไหน การจะปลดล็อกคุณสมบัติที่สามเนี่ยเราจะต้องไปปลดล็อก skill นี้ก่อนนะ เทคนิคลับ นี่นะ item ที่ใช้ปลดล็อกนะครับอันดับแรกเลยคือต้องทำเป็น master ก่อนนะครับ แล้วก็มีไอ้ไข่เต่าไข่อะไรนี่แหละสีขาวสีเขียวนี่นะ drop ที่ด่านนี้นะครับ โหมดมันจะเปิดแค่วันจันทร์กับวันอังคารนะครับ เนี่ยครับโหมดสนามโปเกมอน โหมดนี้นะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม จะเปิดแค่วันจันทร์กับวันอังคารแค่นั้นนะ ถ้าเกิดว่าของเรามีเราก็ drop ได้เลยถ้าของเราครบแล้วนะ ปลดล็อก skill เทคนิคลับก่อน <coughs> ปั้งเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีของที่ใช้ up นะครับ นะครับของที่ใช้ up จะเป็นเขาเรียกอะไรโดโรยากิหรือเปล่าคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็มาใช้ up นะครับ สิบเวลมันจะเปิดได้ทีนึงนะครับ แต่เก้าเวลมันจะมี item พิเศษ เขาเรียกอะไรอันเนี้ย ยำโลวะ ไม่รู้มันก็เรียกไม่ถูก <laughs> ก็ปลดล็อกไปก่อนนะครับ ก็อันแรกที่ปลดล็อกได้ จะเป็นอันนี้นะ ออกมาสิ นี่นะ จะเป็นปล่อย skill Z แล้วทั้งทีมได้รับ ผล ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลสาม turn ก็คือทั้งทีมจะถึกได้อีกนะครับ สิบเวล up ได้ทีหนึ่ง นะ skill ที่สอง ปลดล็อกไปแล้ว หลังจากศัตรูปล่อย skill Z จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากให้ตัวเองเพิ่มอย่างมากเพิ่มเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้บอกไว้ว่าเพิ่มเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดศัตรูออก skill Z ก็เราก็จะได้เพิ่ม damage นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลกี่ turn นะ เนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามีผลกี่ turn แล้วก็ไป up อันที่สาม ไปรวดเร็วปั้งเข้าไป นี่อันนี้ ปล่อย skill Z แล้วตัวเองจะได้โจมตีต่อเนื่อง อีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็คือเวลาเราออก skill Z แล้วอะจะได้โจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ส่วน skill ปกติ ที่เวลาเราต้องดูที่ passive เนาะ ฟื้นฟู เอช พี ความเสียหาย ที่ได้รับมีผลสอง turn แต่ละ turn โฮโอได้รับ body เอ เอส เอช ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย มีผลสอง turn หลังจากโฮโอตายแล้ว ฟื้นฟูชีวิตหนึ่งครั้งกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จากค่าสูงสุด สิบ turn หนึ่งครั้ง แต่อันแรกโฮโอฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จากค่าสูงสุด ออกรบครั้งแรก จะสามารถโจมตีต่อเนื่องได้หนึ่งครั้ง อ่ะ เรายังไม่ได้ปลดล็อกคุณคุณสมบัติที่สามนะ นี่ขึ้นปลดล็อกได้แล้วเห็นไหม พอเราปลดไอ้ skill แผนลับหมดแล้วใช่ป่ะ เราก็มาปลดคุณสมบัติที่สามได้นะครับ ใช้ item ที่ drop จากด่านนี้นะ ทีมข้ามเซิร์ฟด่านนี้ เอาไว้ drop item ที่เอาไว้คุณสมบัติที่สามโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับของคุณสมบัติที่สามเลยนะ ที่เอาไว้รี อันนี้ของปลดล็อก ด่านสิบเอ็ดกับด่านสิบสอง อันนี้เป็นของรีนะครับ ของรีของอัพ อันนี้เป็นของปลดล็อกคุณสมบัติที่สาม อันนี้ของเราครบแล้วนะ พลังก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นมาสามแสนกว่าได้แล้วมั้งใช่ไหมน่าจะใช่แหละปลดล็อกเข้าไปอีก โอ้โห รอบนี้ขึ้นมาบานเลย <laughs> รอบนี้ขึ้นมาบานเลยครับ สิบสี่ล้านเข้าไปแล้วครับ นี้เราจะรีคุณสมบัติ คุณสมบัติที่สามนะครับ คุณสมบัติที่สองเรารีแล้ว อันนี้คุณสมบัติที่สอง คุณสมบัติที่สาม เราจะใช้อะไรดี เดี๋ยวรีไปก่อนเลย มันมีแต่ S ใช่ไหม อันนี้เรารีได้ B ถึง S ใช่ป่ะ ไม่มี S S เนาะ ไม่มี S แล้วก็ใช้ตัวนี้พอ ตัวฟ้า ออกแต่ A นะครับ อันนี้คือเริ่มต่อสู้ เพิ่มเกราะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอช พี อันนี้คือ เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายชนะธาตุนะครับ ชนะธาตุเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เพิ่มป้องกัน แล้วก็ไม่โดนลด defense นะครับ ก็อันนี้ เริ่มต่อสู้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเอง แต่จะลด เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับว่า ไอที่ passive ของ โฮโอ ที่มันเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ จะเพิ่มแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เนี่ย เพิ่ม เอ ที เค ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีกว่า แต่เราจะหา S นะครับ เราจะได้อะไรมา ได้นี้ อันนี้คือ เพิ่มเกราะให้ทั้งทีม สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช พี อันนี้คือเพิ่มเกราะทั้งทีมนะ ส่วนอันนี้ เมื่อสร้างความเสียหายมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมยบัฟของศัตรูได้ ก็คือแค่ขโมยบัฟนะครับ ก็ดีอย่างขโมยบัฟ เนาะ อันนี้เพิ่มให้ตัวเองนะครับ ส่วนอันนี้เพิ่มให้ทั้งทีมนะครับ ขโมยบัฟนี่ก็น่าสนใจ กดไปก่อน ซูมอีก ใช้ขโมยบัฟก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นขโมยบัฟกับไอ้ นี่นะ ไอ้ที่เพิ่ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ที่ผมมองไว้นะ ยังไม่มี อันนี้คืออะไร เมื่อติดคิความเสียหายคิเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสีม่วงมันน่าจะเยอะเนาะ อ่ะ ไอ้แดงๆนี่คืออะไร ดูสิ โอ้ อันนี้เจ๋งกว่า <laughs> เมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ให้ตัวเอง ทุกเทิร์นเสีย หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี เออ อันนี้แหละ เอาอันนี้แหละ นี่นะ ผมเอาอันนี้นะ ดีกว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นอีก อ้าว ต้องดูคุณสมบัติที่สาม นี่ป่ะ อันนี้ขโมยบัฟ ขโมยบัฟกี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยบัฟของศัตรูได้ แต่ผมใช้อันนี้ดีกว่า นี่เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อันนี้แหละเจ๋ง กับอันนี้ อืม ผมชอบนี้มากกว่า เอานี้แหละ เจ๋งกว่า แล้วก็มีให้อัพอีก นี่ครับ ปลดล็อกได้ กดตรงนี้ตรงคำว่าโปรฝันเนี่ย จะปลดล็อกได้อีก เนี่ยครับ ก็คือคุณสมบัติก่อนหน้าต้องเป็นระดับ S ขึ้นไป อันนี้ดูในรีวิวก่อนหน้าได้นะ ก็คือเราต้องทำคุณสมบัติ ที่สาม เป็น S ขึ้นไปนะครับ จะเป็น S หรือเป็น เอส เอส ก็ได้นะครับ เรากดเปิดเข้าไป ปั๊บ อู้ย <laughs> เพิ่มมาล้านกว่าเลยนะนี่ เดี๋ยวเรากดอัพ กดอัพก็คือใช้ตั๋วนี้นะ เห็นไหมมันจะหาจากด่านข้ามเซิร์ฟ กดอัพเข้าไป อ้าว ผมละเกียดตอนนี้จริงๆ กดค้างได้นะครับ กดค้างให้มันเพิ่ม อัพได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ ทีแรกว่าจะถ่ายโอโอทิ้ง คิดไปคิดมา ไม่เอาแล้ว รอทำไดแม็กกันดีกว่า <laughs> ชอบตรงคุณสมบัติที่สามนี่แหละ อ่ะได้แค่นี้ได้เวลสิบเองเหรอ แหมนึกว่าจะได้สักเวลร้อย max นะครับ max ที่เวลสิบนะครับตรงนี้ พลังเราขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูสิ โอ้ย เพิ่มมาอีกล้านกว่าเลยนะ แม่เจ้า เท่าไหร่แล้ว โอ้โห แซง <laughs> โอ้โห แซงลูกวายผมอีก จากตัวที่สาม โดดเข้าไปเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ อลังการมาก ยัง ยังไม่หมดเท่านี้ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ นี่ประฝัน เราอัพได้อีกนะครับ ใช้ไอ้สีทองทองนี้อัพได้อีก ไอ้ใช้รี อันนี้เราได้อะไรอยู่ เนี่ย อันนี้เราได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ damage ตัวเองเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลด damage เอางง งงกันไม่เอาดีกว่าเนาะ มันก็จะมีตัวเลือกอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือเมื่อเริ่มแต่ละ turn มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ speed มีผล ห้า turn สะสมได้ ห้า ครั้ง ก็คือสูงสุดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลนี้ลบล้างไม่ได้ด้วย อันนี้ก็คือที่เราได้อยู่นะ แล้วก็ไอเป็นใบไม้เมื่อ เอช พี เหลือน้อยกว่า ห้าสิบ เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ โอกาสฟื้นฟู ให้ตัวเอง แล้วก็เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ โอกาสดูด เอช พี คิดจาก damage แล้วนะครับ นี่เพิ่ม เอ ที เค อันนี้ก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะ ให้ทั้งทีมด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่อง หลังจากตนเองได้โจมตีเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ damage และ speed นะครับ ให้ทั้งทีมนะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันเพิ่ม damage ให้ แปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะ แต่ speed เนี่ย เออ แปดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง speed damage แล้วก็ลด damage นะครับ มีอีกไหม อันนี้ อันนี้เจ๋ง ก็สองอัน สองอันหลังนี่นะ เจ๋งสุดแล้ว เรากด reset เข้าไป เราอยากได้ไอ้ที่เป็นรูปนกไฟแหละ เด็ดสุดแล้ว มาแล้วนกไฟ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อันนี้ให้ทั้งทีมนะ เพิ่มแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ กดยืนยันไปก่อน แต่ผมอยากได้อันนี้เนาะ เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ลองรีไป ตัวรีไหม รีเข้าไป อันนี้ไม่เอา แต่เป็น เอส เอส นะ <laughs> อันนี้คือแต่ละ turn เพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ speed สะสมได้ เอาเพิ่ม damage ด้วยดีกว่านะ แปดเปอร์เซ็นต์ นกไฟอันสุดท้ายนะ นกไฟอันสุดท้าย เป็นใบไม้จ้อย นกไฟอันสุดท้ายมา ยังไม่มาครับ นกไฟสุดท้ายยังไม่มา มาแล้วมั้ง อ่ะฮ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 ะมาแล้วนี่แหละที่ต้องการ เพิ่มปุดเลยนะ หลังจากตนเองได้โจมตีเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ speed และ damage ให้ทั้งทีมครับ ให้ทั้งทีมนะครับ ยืนยันว่าทั้งทีม ถึกขึ้นอีกต่างหาก ตอนนี้เราเท่าไหร่แล้ว สิบหกล้านสามนะครับ หลังจากที่เราทำไปแต่ status เรากระหลงกงมากครับ speed แค่เท่าไหร่เอง <laughs> เอาเดี๋ยวเราไปลอง ลอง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  มีโหมดไหนให้ลองบ้าง อ่า โหมดเมืองแร่เหรอ เมืองแร่ก็เล่นไปหมดแล้ว อ่า งั้นเอาไว้พรุ่งนี้สักก็ได้น่าจะดีเนาะ อืมโหแต่เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ ถ้าทำครบนะ จาก สิบสาม สิบสามล้านกว่าทีแรก สิบสามล้านสามมั้ง เพิ่มมาเป็น สิบหกล้านสาม อลังการมากครับ อลังการมาก สิบสามล้านเท่าไหร่นะทีแรก สิบสามล้านสามเนี่ย น่าจะใช่แหละ ก็จะประมาณนั้นนะ ขึ้นมาอีกสามล้านเลยนะ อลังการ หาเพื่อนตีดีกว่างี้ เราไม่เอาตัวนี้ เราใส่ตัวนี้ไป ไม่ แล้วมิวเกาะมันจะแย่งซีนไหมเนี่ย ลองดูก่อนแล้วกันเนาะ อืม หาคนที่ไม่โหดมากๆก่อน ลองดูคนนี้ก่อนแล้วกันนะ อ้าวผมน่าจะเอามาตัวเดียว จะดูว่ามันตีเบิ้ลได้ไหม ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปตีตัว เอามาตัวเดียวดีกว่านะ จะได้เห็นชัดๆ ยอมแพ้ไปก่อน เอามาตัวเดียวพอ ก็เดี๋ยวค่อยมาเทสทั้งทีมกันเนาะ ว่ามันเพิ่มมาก จัดทีมก่อน ใส่นกไฟเข้าไป เอาออก โอ้แต่พลังเพิ่มอลังการมากเลยนะ ผมเข้าใจแล้วที่มาชาโดพลังแรงๆกันก็เพราะแบบนี้กันละมั้ง <laughs> พลังเพิ่มน่ากลัวมาก เป็นเท่าไหร่ แสนหนึ่ง นี่เราบัฟก่อนนะ ของเราเท่าไหร่ เอ ที เค เก้า เก้าแสน เป็นเท่าไหร่ บัฟตีเบิ้ลได้นะครับ เป็นล้านสองนะครับ ได้ speed ด้วย ได้ speed จากแสนหนึ่งเป็นแสนหนึ่ง อันนี้มันติด buff อมตะอยู่ใช่ไหม อุ้ย หายหายดีแล้วเราไม่ตีโฮโอไป ไหนออกไวกันจริง เนี้ยจะแพ้ทีบิงก็ตรงนี้แหละ <laughs> ติดมึนครับ ปลดโล่ ปลดโล่ซะก่อน เราจะตื้อตีเรียกก่อนว่ามันล้างบัฟได้ อ่ะติดอมตะ อมตะหรือเซโทโอ เซโทโอนี่หว่า สงสัยต้องเอามาสามตัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ติดเกาะบานแบะเลยครับ เขาบอก ก็เธอแรกตีเบิ้ลได้นะครับ ติดเกาะบานแบะเลยครับ เกียรติบับยักษ์ก็ตรงนี้มันเพิ่มสปีดได้ บินสูงแล้วก็ตีโดนนะ น่าจะไม่จบง่ายนะครับ ดูทรงแล้ว ยืดเยื้อแน่ ยอมมาดีกว่า ต้องเอามาสามตัวแล้วครับ ดูทรงแล้ว สปีดเราก็หลงกงมาก ก็จริงๆ โฮโอมันไม่ค่อยเน้นเร็วสักเท่าไหร่อะเนาะ อืม นี่ดีกว่า จะได้ดูด้วยว่า สปีดเราเยอะไหม ไปเพื่อนคนเดิมครับ เมื่อกี้สปีดเราตามไม่ทันเนาะ คนนี้ใช่ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถึงผมจะชนะนี่เขาไม่ได้กดมือนะ ถ้ากดมือผลอาจจะไม่ออกเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวแพ้แหละ <laughs> ชอบซะด้วยเรื่องแพ้ นี่คือเพิ่มสปีดมาทั้งทีมแล้วนะ จากคุณสมบัติโบฝันอะไรพวกเนี้ย แปดหมื่นกว่า แปดหมื่นกว่า แสนกว่า เราบัฟก่อนเลยเรากลัวตาย แล้วก็ใส่เข้าไปปั้งเข้าไป เนี่ยครับได้ damage เพิ่มทั้งทีมด้วยนะ เนี่ยเห็นป่ะ damage บานแบะเลยจะบอกก่อนว่า บี ดี บิว ผมไม่ค่อยได้ปั้นนะ จะสังเกตว่าแถว บี ดี บิว ของผมจะอยู่ข้างหลังเลย อ้าวลองนี้มั้ง <coughs> จะเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับ speed เราวับก่อนเราโอ้ยทีมไฟ แม่เจ้าเอาไงดีกว่า ตีบอสก่อนเลยดีกว่า เราเกลียดบอส เอาบอสให้ตายก่อนจะตายให้ไหม นั่นแหละคือประเด็น ถ้าเป็นนกวายก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ โอ้บ้ามาตาย ไม่มีโล่นะ skill Z มังเข้าไปตายไหม ไม่ตายครับ เราจะตายก่อนหรือเปล่านั่นแหละคือปัญหา ออก skill Z เป่าบอสเข้าไปให้มันตายไปก่อน ไม่ตายครับ ไฟตีมังกรเข้าครึ่งเดียวนะครับ แต่เพื่อจำไม่ได้ เผาบอส เผาบอสเข้าไปให้มันตายก่อน เป่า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  เป่าบอสให้มันตายก่อน ติดโล่ไว้ ตายสักทีหรือยังอ่ะ โอ้ได้ออก skill Z ด้วยนี่ ขนาดเราออก skill Z ไปแล้วนะ อ๋อมาจากคุณสมบัติที่สามเราใช่ไหม เมื่อเราออก skill Z แล้วสามารถออก skill Z ได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นการดึง skill Z นะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ นี่เราก็ใส่ไม่ยั้งนะครับ มันจะเป่าเราแน่ๆ ulti มันเต็มแล้ว มังกรตีเหล็กก็เข้าครึ่งเดียว แต่มันจะต้องติดแข็งแน่ๆ ซีมังกรดองไว้แล้ว <laughs> งั้นเราเผามันดีกว่า แน่นอนกว่า ให้มันไอ้นี่ไป น้ำแข็งตีไม่เข้านะครับ บอกกันก่อน สุดท้ายนี่อึดเอาเรื่อง ต้องสายไฟเผาเข้าไป เอาไฟเผาเข้าไป เราเน้นเผาครับ กับไฟฟ้าเข้าไป เอาไฟเผาเข้าไปอีก ติดเกาะกัน เอาไฟเผาเข้าไปอีก บัฟกันตาย นะมันติดแช่แข็งอยู่ อ่า พอดีเลย ติดแช่แข็งพอดีเลย โห มันไม่ลงอ่ะ เราต้องเน้นเผาอย่างเดียวเลยนะ จะหมดเวลาแล้ว ติดเกาะ ไฟฟ้าเข้าไป ติดอีก มีโล่ มีโล่ เผาเข้าไปอีก เผาเข้าไปอีก ให้เลือดมันลดเยอะๆ อือหือ ไม่เข้าครับ ตีไม่เข้าเลยครับ ติดโล่ โชคดีไปครับ เขามีเซโทโอด้วยเนาะ ตีไม่เข้าเลย งั้นยอมแพ้ดีกว่า <laughs> ไวกว่า แล้วลองเอาปลาเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้ดู บี ดี ดับเบิลยู ก่อน ผมทำไว้หน่อยเดียวเองนะ เนี่ยอยู่แถวล่างเลย บี ดี ดับเบิลยู เห็นปะ เป็นคู่เลยครับ อันนี้ speed สี่หมื่นกว่า พอเข้าไปเป็นแปดหมื่นกว่า อันนี้ speed สี่หมื่นนิดๆ เห็นนะครับ damage ทำไว้แค่นี้เองนะ น่าไม่ได้เยอะแยะเลย ก็พอจะเห็นภาพกันแล้วเนาะ พลังเพิ่มอลังการมากเลย นี่ skill ฝันที่เราได้เมื่อกี้ นี่ไง ปล่อย skill Z แล้ว เพื่อนจะปล่อย skill Z ได้อีกครั้งหนึ่ง นะ แต่เราปล่อยได้ครั้งเดียว <laughs> น่าจะปล่อยได้ทั้งทีมเนาะ เสียดาย เสียดาย อ่ะครับ ก็คงขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม